ปีกฝั่งตะวันออก ป่วยนานถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง อาชีพการวาดภาพของเขาก็ได้พังทลายลงเช่นกัน เธอกลับมาแล้วสินะรุ่ยจริงฟางจริง และฉันกำลังคุยเรื่องเมนูอาหารของครอบครัวที่จะจัดเลี้ยงฉลองกันอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะเธอจะอ่านเมนูก่อนดูไหมล่ะ ไม่ล่ะครับ ผมจะให้แม่บ้านช่วยบอกเรื่องความคิดเห็นของผมหลังจากที่ผมได้อ่านมันแล้ว เธอต้องทำให้ดีที่สุดล่ะ และความพยายามทั้งหมดของเธอก็จะถูกสังเกตโดยหลงรุ่ยจริงยังไงล่ะ ผมอยากจะบอกอะไรคุณสักหน่อยนะฟางจริง เออได้ค่ะ ผมควรจะทักทายคุณอย่างเป็นทางการตั้งแต่ตอนที่คุณได้มาที่นี่ คุณเป็นยังไงบ้างครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็สบายดีค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ผมก็สบายดีครับ และคุณก็คงจะรู้แล้วว่าคุณจี้และผมจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้ พวกเราเคยเจอกันเมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็ก ตอนนี้คุณก็มาทำงานอยู่ที่บ้านตระกูลหลง และคุณก็ควรปฏิบัติตามกฎของตระกูล และไปที่ปีกฝั่งตะวันออกให้น้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และคุณต้องไม่คาดหวังให้แฟนของผมเข้าใจผิดในตัวคุณด้วย เออได้ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว แล้วฉันก็จะปฏิบัติตามกฎของตระกูลนะคะ โอเคครับ งั้นคุณก็ไปทำงานของคุณเถอะครับ คุณพูดอะไรกับเธอเหรอคะ ผมอยากจะพูดกับเธอชัดๆไปเลยนะครับ ถึงสิ่งที่ผมควรจะพูด และผมก็หวังว่าเธอจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป หลงรุ่ยจริงอาจจะพูดจาอะไรรุนแรงไปบ้าง แต่เธอก็ควรจำไว้นะว่าสิ่งที่เธอทำนั้นจะไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองเท่านั้น หนูคิดว่าหนูควรจะพาตัวเองออกไปจากเขานะคะคุณป้า เธอน่ะเป็นพวกอ่อนแอขี้แพ้ซะจริง สองวันต่อมา หลงรุ่ยจริงและคุณเชื่อแต่งงานกันเมื่อไหร่คะ พวกเขาอยู่ด้วยกันมาก็นานแล้วนะ พวกเขาทั้งคู่ยังเด็กเกินไปที่จะแต่งงานกันนะครับ คุณเป็นญาติอาวุโสของฉัน คุณไม่อยากเป็นปู่หรอกเหรอคะ <laughs> นี่คุณกำลังรอลูกชายคนที่สองของคุณแต่งงานเลยคะ คุณอยากจะแยกส่วนต่างๆมากมายให้กับเขาสิคะ รุ่ยจริงนะฉลาดมากๆ ก็คงจะได้ส่วนแบ่งต่างๆมากมายเช่นกันสิคะ ฉันคิดว่าคุณควรจะเกษียณให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สิคะเหยาเต๋อ วันนี้เป็นวันฉลองกินเลี้ยงของครอบครัว ลุงที่รักของผมเรามาทานอาหารเย็นกันเถอะนะครับ ดีกว่าจะมาคุยเรื่องธุรกิจกันนะ เชฟของตระกูลเรามีฝีมือในการทำอาหารแครกเกอร์นมสดสองชั้นแบบครึ่งนะคะ ฉันขอให้เธอทำมันเพื่อให้เป็นของหวานของเรานะคะ ลองทานดูสิจ๊ะ รุ่ยชิงเธอน่ะดื่มไวน์เยอะไปหน่อยนะจ๊ะ มันมีรสชาติแปลกๆจริงๆ ฉันรู้สึกเจ็บมากๆเลย คุณจะไปไหนล่ะคะ เออผม เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวนี้เลย ช่วยด้วย ขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะที่รัก ญาติของคนไข้อยู่ตรงนี้ไหมครับช่วยมาเซ็นเอกสารยินยอมการรักษาหน่อยครับ ผมเป็นพ่อของคนไข้ครับตอนนี้อาการของเขาเป็นยังไงบ้างครับ ก็ถูกวางยาพิษครับคุณน่ารอผลการรักษาหลังที่เขาได้ฟื้นแล้วภายหลังการรักษานะครับ ถูกวางยาพิษเลยพวกเราทุกคนก็ทานอาหารเย็นอยู่ที่โต๊ะเดียวกันแต่ทำไมถึงมีแต่ลุงรุ่ยจริงคนเดียวที่โดนวางยาพิษล่ะ ลุงรุ่ยจริงนะโชคร้ายและมีอาการที่แย่เอามากๆฉันคิดว่าเราทุกคนควรทำการตรวจร่างกายให้เร็วที่สุดนะคะ นี่คุณต้องการจะทำอะไรอีกล่ะ ฉันน่ะไม่แคร์หรอกนะถ้าหากว่าคุณจะกลัวตายแต่ฉันไม่อนุญาตให้คุณมาแช่งรุ่ยชิงออกไปจากที่นี่ซะ หลวงรุ่ยชิงถูกวางยาพิษคุณโทรแจ้งตำรวจและกลับไปที่บ้านตระกูลหลงเถอะนะคะอาหารทั้งหมดที่วางอยู่บนโต๊ะจะต้องไม่มีใครมาแตะต้องมันและแขกทุกคนต้องอยู่แต่ในบ้าน ตระกูลหลง วันนี้เราจำเป็นต้องบันทึกสอบปากคำเชฟก่อนนะครับ มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในห้องครัว เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คุณทวีแจ้งตำรวจมานะคะนายหญิงทั้งที่ตำรวจกำลังบันทึกการสอบปากคำพวกแขกอยู่นะคะ อะไรนะตำรวจสงสัยว่าพวกแขกเป็นคนปองร้ายรุ่งรุ่ยจริงงั้นเหรอ คำให้การของคุณถูกบันทึกไว้แล้วนะครับนายหญิง คุณทำงานเป็นเชฟของตระกูลหลงคุณทำอาหารทุกจานเมื่อคืนนี้และคุณได้ตรวจสอบวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารทั้งหมดใช่หรือเปล่าคะ เออใช่ค่ะแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนวางยาพิษคุณหลงรุ่ยชิงนะคะ ว่ากันว่าคุณมีความสัมพันธ์กับเขาคุณต้องการที่จะฆ่าเขาเพราะเรื่องนั้นหรือเปล่าคะ เออฉันไม่ได้ฆ่าเขานะคะเพราะความสัมพันธ์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะยิ่งกว่านั้นฉันเองก็มีลูกชายอยู่คนนึงจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของฉันล่ะคะถ้าฉันไปฆ่าหลงรุ่ยชิงนะ ใจเย็นก่อนนะคะคุณฟางแต่ว่าคุณควรจะคิดให้ถี่ถ้วนแล้วนึกย้อนกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องครัวเมื่อคืนนี้ ทุกๆคนก็สามารถเข้ามาที่ห้องครัวได้ค่ะฉันเองก็ไม่สามารถมองหาสิ่งที่น่าสงสัยได้เลย ใครเป็นคนทำของหวานจานสุดท้ายล่ะคะคุณฟาง เออฉันเป็นคนทำเองค่ะแล้วคุณมีผู้ช่วยคนอื่นๆไหมคะ ไม่มีค่ะเพราะว่าฉันถนัดในการทำคัสตาร์ดนมสดสองชั้นแบบเครื่องนึ่งนะคะ คุณหมายความว่ายังไงคะขนมคัสตาร์ดเกี่ยวอะไรกับการวางยาพิษของคุณหลงล่ะคะ ตอนนี้ฉันยังบอกอะไรคุณไม่ได้ค่ะคุณไปได้แล้วล่ะค่ะ ฉันเป็นแม่เลี้ยงของหลงรุ่ยชิงซึ่งเป็นคู่แข่งของลูกชายของฉันในเรื่องทรัพย์สินของตระกูลแต่ว่าวันนี้นะฉันไม่ได้ไปที่ห้องครัวเลยนะมีคำถามอะไรอีกไหม คุณคิดว่าใครเป็นคนวางยาพิษเหรอคะคุณนายหลง ฉันไม่รู้หนึ่งในแม่บ้านอาจจะเป็นคนที่วางยาพิษก็ได้อย่างเช่นฟางจริงเธอน่ะถูกหลงรุ่ยชิงปฏิเสธความสัมพันธ์อย่างดื้อๆและต่อมาเธอก็ได้ร้องไห้โศกเศร้าเสียใจ คุณหมายความว่าเชฟที่ชื่อคุณฟางเธอพยายามที่จะฆ่าหลงรุ่ยชิงเหรอคะ เธอเข้ามาในตระกูลหนูในฐานะเชฟค่ะ ได้รับทุนการศึกษาเมื่อตอนที่เธออายุ สิบหก ปี และเธอมีความสัมพันธ์กับหลงรุ่ยจิงในเวลานั้นนะคะ ที่โรงพยาบาล คุณหลงรุ่ยจิงจำเป็นต้องสังเกตอาการเป็นเวลาหลายวันครับ และก็จะตื่นขึ้นหลังจากหมดฤทธิ์ยาสลบครับ ค่ะ ตื่นมาไวๆนะรุ่ยชิง ที่รัก รุ่ยชิง คุณทำให้ฉันกลัวแทบบ้า อย่าร้องไห้เลยนะที่รัก ให้ผมได้มองคุณให้ชัดๆหน่อยนะ คุณเกือบจะสูญเสียผมไปแล้ว หนึ่งเดียวที่คุณรักและผมเองก็มีสิ่งเดียวเช่นนั้นมาตลอด อันเราเรียกมันว่าเสมอกันนะครับ ช่วยใจกว้างหน่อยเถอะค่ะ วางใจเถอะค่ะ ฉันจะต้องตามหาคนที่วางยาพิษให้เจอให้ได้ ลูกควรจะไปพักผ่อนสักหน่อยนะเฟยวี่ พ่อจะดูแลแฟนของลูกให้เอง ได้ค่ะพ่อหนูจะกลับไปที่บ้าน และจะนำเสื้อผ้าสะอาดมาสักชุดช่วยดูแลหลงรุ่ยชิงให้ดีๆนะคะพ่อ นี่นายเป็นคนทำเรื่องนี้เหรอ จะบ้าหรือไง ฉันไม่เคยคิดจะทำร้ายลูกชายตัวเองหรอกนะ นายปฏิเสธที่จะให้รุ่งรุ่ยชิงเป็นผู้สืบทอดของนาย เพราะงั้นนายก็เลยอยากจะฆ่าก็ทันทีเพื่อชดใช้กับเรื่องราวทั้งหมด นายน่ะเป็นคนทำมันสินะ ฉันน่ะได้เปลี่ยนพินัยกรรมของฉันแล้ว หุ้นส่วนแบ่งของบริษัทฉันจะถูกยกให้กับรุ่ยชิง ถ้าฉันตายไปในสองปี ฉันก็ยังได้เตรียมเอกสารตามกฎหมายเอาไว้แล้วล่ะ ฉันจะเกษียณในอีกสองปีต่อมา แล้วฉันก็จะให้รุ่ยชิงรับช่วงต่อหุ้นส่วนแบ่งของฉันไป อะไรนะ ตระกูลหลง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจพบสารพิษ สารตกค้างของคัสตาร์ดนมสดสองชั้นแบบหนึ่ง และจากช้อนที่คุณหลงรุ่ยชิงใช้ สารพิษและยาพิษเหมือนกัน นั่นหมายความว่าฟางชิงเธอเป็นฆาตกรงั้นเหรอ ฉันมีอะไรจะพูดกับคุณสักหน่อยนะคะคุณจี้ เอ๊ะ ฉันไม่ได้เป็นคนวางยาพิษรุ่ยจริงค่ะ เพราะว่าฉันไม่มีเหตุผลที่จะไปฆ่าคนเลย ยิ่งไปกว่านั้น ฉันเองก็มีลูกชายตัวน้อย ที่ไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากฉัน ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าฆาตกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย คุณควรจะไปพูดคำพวกนี้กับทางตำรวจนะคะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะมาบอกฉัน ทุกคนบอกว่าฉันเป็นคนทำ และฉันก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ และแม้แต่คุณป้าก็ไม่ช่วยอะไรฉัน ฟุบเออคุณ ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจมีเมตตา คุณจี้คะได้โปรดช่วยดูแลลูกชายของฉันด้วยเถอะนะคะ ฉันรู้มาว่าคุณเคยก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเด็กกำพร้า ได้โปรดช่วยลูกชายของฉันด้วยนะคะ คุณควรจะยืนยันตัวคุณเองว่าคุณไม่ใช่คนที่วางยาพิษจะดีกว่า การที่คุณจะไปหาสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อลูกชายของคุณ คนที่ไม่มีความสุขอีกต่อไป ถ้าหากเขาไม่ได้อยู่กับคุณอีกต่อไปแล้ว ในห้องพักผู้ป่วย ผมไม่คิดว่าฟางชิงจะเป็นคนที่ฆาตกรที่ฆ่าผมเพียงเพราะผมได้ปฏิเสธเธอไป นี่ไม่ใช่เหตุผลที่เดียวซะเลย กริ๊ง สวัสดีค่ะ ฟางชิงถูกตำรวจจับไปแล้ว โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะ คุณกำลังจะรีบไปไหนเหรอครับ ฟางชิงขอร้องให้ฉันดูแลลูกชายของเธอนะคะ ฉันควรจะไปหาเขา และฉันเองก็ไม่เชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงหรอกนะคะ ผมจะให้สวีเจียไปกับคุณเพื่อช่วยคุณในส่วนงานด้านต่างๆเอกสาร คุณควรจะไปพบลูกชายของเธอกับจิงหมิงนะครับ แล้วคุณก็ไม่ควรเสี่ยงทำอะไรตัวคนเดียว วางใจเถอะค่ะ แล้วฉันจะรีบนำข่าวดีมาบอกคุณนะคะ และโรงเรียนชั้นประถมศึกษาแห่งหนึ่ง เออจูเลยถูกรับไปแล้วล่ะค่ะ ใครมารับไปคะ คุณป้าของเขานะคะ เด็กบอกว่าเขารู้จักกับเธอ เธอต้องเป็นหวังอี้เฉินแน่ๆ ฟางชิงเคยบอกไว้ว่าคุณหวังปฏิเสธที่จะช่วยเธอ แต่ว่าทำไมเธอถึงต้องมารับเด็กด้วยล่ะ จูเลยออกไปที่นี่กับป้าของเขาตอนไหนล่ะคะ อาจจะเป็นตอนเที่ยงที่โรงเรียนเลิกนะคะ และเธอก็มารับเด็กไปอะค่ะ นี่มันบ่ายโมงแล้ว เมื่อตอนที่ฟางชิงมาขอร้องฉัน เธอเองก็ไม่รู้ว่าลูกชายของตัวเองถูกหวังอี้เฉินนำตัวไป ลูกชายของฟางชิงถูกนำตัวไปที่บ้านของตระกูลหลงโดยฝีมือของหวังอี้เฉิน ฉันควรจะกลับไปที่บ้านคืนนี้เพื่อจะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น หวังอี้เฉินต้องการทำอะไรกันแน่นะ เธอก็คงไม่ได้ดูแลลูกชายของฟางชิงหรอกค่ะ ช้อนอยู่ที่ไหนล่ะคะ อยู่นี่ไงครับ ที่รัก หืม คุณได้คิดอะไรบางอย่างสินะคะ คนที่ให้ช้อนผมก็สามารถวางยาพิษลงบนช้อนได้ด้วยนะครับ อืม คนคนนั้นจะต้องเป็นหวังอี้เฉินแน่ๆค่ะ ฉันคิดถูกสินะ รอเดี๋ยวสิครับ คุณกำลังจะไปถามสวีเจีย ให้พาคุณไปพบกับฟางชิงใช่ไหม คุณมีแผนการอะไรต่อไปเหรอครับ และคุณจะบอกรายละเอียดข้อมูลเรื่องช้อนกับเธอด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะ แต่ว่า ถ้าคุณบอกเรื่องนั้นฟางชิงไปแล้ว สิ่งที่คุณจะได้คำตอบคือสารภาพถูกรู้ร่วมคิดซึ่งไม่สามารถเป็นคำให้การในศาลได้นะครับ ฟางชิงเป็นคนนิ่งเงียบ เพราะว่าเธอต้องถูกคุกคามโดยหวังอี้เฉินแน่ๆครับ คุณควรให้ฟางชิงเธอมีแสดงออกท่าทีความคิดได้อย่างอิสระ ในตอนที่คุณพบเธอคุณเข้าใจหรือเปล่าครับ ค่ะ ผมไม่มีวันปล่อยให้หวังอี้เฉินลอยนวลไปหรอกนะครับ เพราะงั้นอย่ากังวลไปเลยนะ คุณลงแรงไปเยอะเลยนะครับ อืม ฉันมีเวลาจำกัดที่จะคุยกับคุณอยู่สักหน่อยนะคะ ลูกชายของคุณยังอยู่ดีมีสุขที่บ้านของตระกูลหลงค่ะ ฉันได้ขอให้แม่บ้านช่วยและแม่บ้านถิงดูแลเขาอย่างดี คุณวางใจได้เลยนะคะ ฉันมันไร้ค่าจริงๆ ลูกชายของคุณยังปลอดภัยดีค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะเหงาโดดเดี่ยวในตอนที่ไม่มีคุณอยู่ คุณจะต้องมาดูแลเขาด้วยตัวคุณเองสิคะ ฉันจะช่วยดูแลและปกป้องเขาเองค่ะ และคุณก็ควรให้ความร่วมมือในการสืบสวนตามที่สัญญากับฉันไว้เมื่อวันก่อน คุณเข้าใจไหมคะ เออ ฉันมีอะไรอยากจะบอกค่ะคุณตำรวจ ที่บ้านของตระกูลหลวง เหลืออยู่ที่ไหนล่ะ แม่บ้านช่วยดูแลเขาอยู่นะคะ เขาอยากจะไปโรงเรียนเมื่อเช้านี้ แต่ว่าเขาก็เงียบไปหลังจากที่เขาได้ถูกคุณดุเอา ไปบอกให้เลยมาที่นี่จะส่งเขาไปที่บ้านหลังเก่าที่พ่อแม่ของฉันเคยอาศัยอยู่ <laughs> ไม่ดีกว่านะจะส่งเขาด้วยตัวเองและอย่าบอกเรื่องนี้กับใครล่ะ คริงทางตำรวจจะสอบปากคำคุณนะนายหญิง โอเคฉันรู้แล้วณสถานีตำรวจคุณนายหลงคะคุณทำอะไรเหรอคะทั้งก่อนและหลังในตอนที่คัสตาร์ดนมสดสองชั้นแบบนึ่งได้ถูกเสิร์ฟในวันที่จัดงานเลี้ยงฉลองของตระกูล ตอนนั้นฉันได้เห็นพวกแขกได้อาหารไม่ครบนะคะฉันก็เลยไปที่ห้องครัวเดินลงบันไดไปชั้นล่างแล้วก็ไปถามฟางชิงให้ไปเสิร์ฟคัสตาร์ดนมสดสองชั้นแบบนึ่งนะคะ นี่คือช้อนที่ถูกใช้โดยคุณหลงรุ่ยชิงถูกพบตกอยู่ในที่เกิดเหตุในวันนั้นค่ะ พวกแขกทั้งหมดและคุณฟางชิงบอกว่าคุณถือช้อนพวกนี้มาให้พวกเขาค่ะคุณจะยอมรับเรื่องนั้นไหมคะ ก็เป็นไปได้นะคะวันนั้นฉันก็ทำอะไรตั้งหลายอย่างต่อหลายอย่างซึ่งฉันเองก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าคุณได้ถือช้อนพวกนั้นออกมาถ้าพูดได้ถูกก็คือช้อนนั้นมียาพิษและคุณก็ยื่นช้อนนั้นให้แก่คุณหลงใช่หรือเปล่าคะ คุณน่ะก็เป็นแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควรจะทำงานของตัวเองให้ดีสิคะและคุณก็ไม่ควรมาปลักปลำฉันในเรื่องตัดตาดนมสดชั้นแบบนึ่งใส่ยาพิษนั่นน่ะ เราได้ทำการตรวจสอบภาชนะที่ใช้บนโต๊ะอาหารอีกครั้งแล้วล่ะค่ะซึ่งอาจมีสารพิษปนเปื้อนอยู่และเราก็พบว่าสารพิษอยู่ในช้อนที่คุณหลงรุ่ยชิงใช้นั้นมีจำนวนมากกว่าในชามที่เขาใช้ค่ะ นั่นก็บอกได้ว่าสารพิษที่อยู่ในชามมาจากช้อนซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุค่ะ คุณตำรวจจะไม่สนใจหรอกนะคะว่าคุณพูดอะไรแต่ว่าพวกคนรับใช้แล้วก็พวกแขกที่บ้านของฉันบางทีอาจจะไปจับช้อนที่นี่ก็ได้ซึ่งอาจจะถูกคนอื่นให้ฉันมาอีกทีก็ได้นะ เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นั้นแหละค่ะและฉันเองก็ไม่ตอบคำถามไร้สาระพวกนั้นอีกแล้วล่ะค่ะทนายของฉันก็มาที่นี่นะ หวังอี้เฉินนี่เป็นยายแม่มดจอมเจ้าเล่ห์อะไรอย่างนี้นะเธอพยายามที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ผ่านคำพูดที่น่าเชื่อถือของเธอในตอนหลักฐานซึ่งเธอก็เป็นผู้ต้องสงสัยมีแนวโน้มที่จะปรากฏออกมา เรื่องนั้นช่างซับซ้อนเงื่อนงำซะจริงๆเธอไม่ใช่คนเดียวที่ไปสัมผัสช้อนค่อนข้างจะแตกต่างจากสถานการณ์ของฟางชิง หวังอี้เฉินคงจะเตรียมช้อนที่มียาพิษเอาไว้ล่วงหน้าแล้วและจากนั้นเธอก็ใช้ความเจ้าเล่ห์ไวสลับปรับเปลี่ยนช้อนขึ้นมาทันที แต่ว่าเราก็ไม่มีหลักฐานเลยนะครับ เราอาจจะไม่ปล่อยให้ยายแม่มดนั่นลอยนวลไปได้ ก๊อกก๊อก แม่เลี้ยงของคุณได้รับการประกันตัวออกมาแล้วครับ เฮ้ย ทานซุปก่อนนะคะรุ่ยชิงบอกรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเราแล้วค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะ หวังอี้เฉินโดนตำรวจถามเมื่อตอนกลางวันแต่ไม่มีหลักฐานโดยตรงออกมาเลยค่ะคำพิพากษาจะถูกตัดสินโดยศาล รุ่ยชิงนายรู้ไหมว่าทำไมหวังอี้เฉินถึงพยายามฆ่านาย อืมมันง่ายมากที่จะอธิบายเพราะว่าเธอเคยปฏิบัติกับเขาอย่างศัตรูยังไงล่ะคะ พ่อของคุณตั้งใจจะให้หุ้นทั้งหมดในบริษัทกับคุณรุ่ยชิง เออจริงๆเหรอคะ แต่ผมได้ตรวจสอบพินัยกรรมแล้วนี่และได้ยืนยันว่ามันถูกเปลี่ยนไปแล้วและ พ่อของคุณแจ้งเงินมหาศาลกับน้องชายของคุณแต่ก็จะจัดการกับบริษัทเหิงอุยเขาไม่อยากให้หลงรุ่ยหลินมาทำพัง ไม่สงสัยเลยว่าหวังอี้เฉินจะพูดว่า แต่เธอได้ทำเรื่องโหดเหี้ยมจริงๆตืด อะไรนะ เป็นไงเหรอ ฆาตกรยอมจำนนกับตำรวจแล้วล่ะค่ะ ใครคือฆาตกรหวังอี้เฉินเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ฆาตกรคือคุณตอง เอ่อทำไมล่ะ ห้องรับแขก ตำรวจบอกว่าคุณได้สารภาพความผิดของคุณที่คุณพยายามฆ่าหลงรุ่ยชินในงานเลี้ยงตระกูลด้วยยาฆ่าหนูที่คุณซื้อ แต่ฉันไม่เชื่อคุณจะทำมัน ฉันขอโทษค่ะคุณจี้แต่ฉันเป็นคนทำจริงๆค่ะ แต่คุณรู้ได้ไงว่าฟางชิงทำคัสตาร์ดนมสดตุ๋นอร่อย แล้วทำไมคุณต้องอยากฆ่ารุ่ยชิงล่ะคะ เพราะฉันได้อ่านเมนูล่วงหน้า ฉันกังวลว่าท่านผู้หญิงจะไม่มีความสุขหลังจากที่คุณหลงจะเป็นผู้นำตระกูลหลง ฉันทำสิ่งที่โง่เง่าลงไป ปัง คุณโกหกฉัน หวังอี้เฉินไม่ได้ดีกับคุณ และคุณไม่ควรทำงานให้เธอสำหรับค่าใช้จ่ายในการจำคุกของคุณ คุณโดนเธอขู่มาใช่ไหม ฉันบอกหมดแล้ว ฉันไม่อยากเจอเธออีกแล้ว สามชั่วโมงก่อน ฉันรู้ว่าลูกชายคุณทำงานในบริษัทเงินเดือนเล็กๆ เงินเดือนก็ประมาณห้าพันหยวน ไม่เพียงพอที่จะใช้จ่าย และมันเป็นไปไม่ได้จะซื้อบ้านถูกไหม ฉันมีวิลล่าเล็กๆในโครงการเฟสสองบนเขา มันมีค่าอย่างต่ำหนึ่งล้านหยวน ถ้าเธอทำให้ฉันถูกใจ วิลล่านั้นจะเป็นของเธอ และฉันจะเพิ่มให้อีกหนึ่งล้านหยวนสำหรับงานแต่งลูกชายเธอในอนาคตดีไหมล่ะ ให้ฉันทำอะไรดีคะท่านผู้หญิง เรื่องเล็กน้อยนะ ฉันจะออกจากโรงพยาบาลวันนี้ เมื่อไหร่พ่อของเราจะมารับครับที่รัก คุณโกรธคนอื่น แต่คุณไม่ฟังสามีของคุณเลยนะ อย่าทำผมเศร้าจีที่รัก หวังอี้เฉินกล้าดียังไงถึงหนีไปกับฆาตกร ทั้งที่มีหลักฐานเพียบ ฉันหัวร้อนแล้วนะ อย่างน้อยพวกเราก็รู้ชัดแล้วว่าเธอเป็นนักฆ่าเลือดเย็น อืมก็ใช่นะสิ คุณโดนวางยาและคุณจะถูกแยกเป็นชิ้นๆข้างหน้านะ ผมควรจะถามพ่อของผมเกี่ยวกับโครงการที่ร่วมมือกับพยาบาล ผมจะได้ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลถ้าตระกูลของเรามาจัดการนะ ช่วยจริงจังหน่อยสิ อย่าโกรธเลยครับที่รัก ผมเกลียดหวังอี้เฉิน แต่ผมจะไม่ยอมให้ความเกลียดชังมาส่งผลลบกับชีวิตผมนะ เฮ้ยดูสิ พวกเราจะจัดพิธีแต่งงานภายในหนึ่งเดือนแล้วนะครับที่รัก